รู้กันไหมครับว่าขวดแก้วที่บ้านเราเยอะอย่างนี้เนี่ยคนเยอรมันเขาทิ้งกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมกัน แต่ผมจะไม่ได้ไปทิ้งทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางส่วนเนี่ยที่เราจะต้องแยกออกไปทิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ต อย่างเช่นพวกขวดพลาสติกหรือกระป๋องที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิลเหล่านี้ติดอยู่ ถ้าเจอเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเอาไปแลกเป็นเงินได้ตั้ง ยี่สิบห้า เซนต์เลยนะ ในคลิปนี้ผมจะทิ้งขวดแก้วก่อน ส่วนที่เหลือคลิปหน้าเราจะไปแลกขวดหาตังค์กันนี่ครับ เดี๋ยวผมก็นั่งรถไปกับแม่ครับนี่ครับเข็นรถเข็นอะไรล่ะขับรถออกไปแล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะชื่อฮิตนะที่นี่เนี่ยเขาจะมีถังที่เอาไว้ทิ้งขวดแก้วอยู่นะครับนี่ครับถังมันจะหน้าตาโง่ๆอย่างนี้ครับเรียงกันอยู่อันนี้คือถังทิ้งแก้วครับไม่รอช้าผมก็รีบหยิบนะใส่รถเข็นนะแล้วก็เข็นไปเลยฮะมองไกลๆแบบนี้เนี่ยเหมือนกับไอ้คนไร้บ้านกำลังคุ้ยหาของเก่าอยู่นะครับจริงๆไม่ใช่ครับอันนั้นผมเองครับผมกำลังเรียงแก้วขวดแก้วพร้อมที่จะเอาไปแยกทิ้งอยู่นะฮะเราจะรู้ได้ไงว่าถังไหนควรทิ้งสีอะไรไม่ต้องห่วงครับที่ถังมันจะมีบอกอยู่ทั้งชื่อทั้งสีอยู่ด้วยกันเลยอย่างเช่นถังนี้นะครับมันแปะสีเขียวไว้แล้วก็เขียนว่า green glass หมายถึงขวดสีเขียวนั่นเองส่วนถังนั้นจะเขียนว่า brown glass หมายถึงขวดสีน้ำตาลถังสุดท้าย Weiß Glas เอาไว้ทิ้งพวกขวดโปร่งใสนั่นเองเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันสีอะไรนะผมมองยากมากจะสีเขียวก็ไม่ใช่น้ำตาลก็ไม่ใช่ผมทิ้งถังเขียวไปแล้วอันนี้ผมถามแม่ว่ามันสีอะไรชมพูเปล่าไม่ใช่นะครับ
น้ำตาล เอา
สีสีน้ำตาลนะแม่บอกก็โอเคตามนั้นนะเชื่อแม่ครับนี่ครับเรียบร้อยขอขอบคุณถุงข้าวสารตราหงทองด้วยนะครับใช้งานดีมาก